แล้วก็เรื่องของการนอนเข้าใจว่าเวลานอนน้อยมันจะเอฟเฟกต์กับอาการโรคบางอย่างได้เช่นเบาหวานความดันอันนี้มีผลถูกไหมคะถ้านอนน้อย
อ๋อใช่นอนน้อยเนี่ยนะครับจะมีผลระยะสั้นกับระยะยาว
ค่ะ
ระยะสั้นเนี่ยหนึ่งเลยก็คือทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบอ่อนเพลีย
ค่ะ
หงุดหงิด
อืม
นะครับน้ำหนักขึ้น
อืม
น้ำหนักขึ้นหมายถึงว่าเรานอนน้อยบางทีเราหิวหิวหิวบ่อยขึ้นมันแปลกนะครับ
<chuckles> เปิดตู้เย็นอยู่นั่นแหละ <laughs>
เออใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับแล้วอย่างหนึ่งก็คืออาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องความจำเสื่อมจำอะไรได้ ลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ววันนั้นคือจำความจำกลายเป็นระยะสั้นไม่ดีเลย Short memory หายไปเร็วมากอันนี้แหละครับจะมีผลต่อการนอนน้อยระยะสั้น
เออ ค่ะ อา
อืม
แปลว่าเราควรนอนให้เยอะทีเนี้ยอะทีนี้คาใจแล้วว่าสมมุติว่าเรานอนน้อยแล้วเรากลัวเป็นโรคเหล่านี้ทั้งความจำเอยทั้งเบาหวานความดัน
อืม
งั้นเราเลือกใช้ยาไม่ว่าจะเป็นเมลาโทนินหรือว่า CBD ก็แล้วแต่เพื่อให้ร่างกายเราหลับได้เอฟเฟกต์ของการใช้ยาเหล่านี้กับปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคจากการนอนน้อยอะไรน่ากลัวกว่ากัน
จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเกิดระยะยาวเนี่ยการนอนน้อยน่ากลัวกว่าเพราะระยะยาวเนี่ยนะครับถ้าเรานอนน้อยทุกวัน
อา เออ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจ
อา
หรือ Metabolic Syndrome
ค่ะ
ที่เกิดจากการที่เป็นโรคนี้ผสมกัน
อืม
หรือไขมันในเลือดสูงได้เลยนะครับหรือภาวะอ้วนมากๆหรือน้ำหนักเกินมากๆถ้าเรานอนน้อยระยะยาว
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะ ใช้ยาเนี่ยอาจจะคุ้มหมายถึงว่าการใช้ยาของมันเนี่ยผลข้างเคียงของมันเนี่ยไม่ได้เกิดทุกคนเนาะมันจะเกิดบางคน
อืมๆ ค่ะ
แต่ถ้ามันเกิดแล้วมันเกิดรุนแรง
อืม
เพราะนั้นผมก็จะตอบชัดเจนไม่ได้ว่าการใช้ยาดีกว่าหรือไม่ดีกว่าให้บางคนที่ไม่เกิด side effect แน่นอนใช้ยาดีกว่าแน่นอน
อืมเพราะได้หลับ
ได้หลับแต่ระยะยาวเนี่ยยังไงก็แล้วแต่การนอนน้อยเนี่ยจะเกิดเอฟเฟกต์ในเรื่องของโรคประจำตัวแบบไปจนตายอะนะครับหมายถึงว่าถ้าเราไม่นอนตอนนี้อีกหน่อยอาจจะต้องนอนติดเตียง
อืม อืม เข้าใจ ค่ะ เออ
นอนตอนนี้ดีกว่าไหมหรือจะไปนอนติดเตียงในวันหน้า
ค่ะ อ
ประมาณนี้เลย
ืม